คุณมีปัญหา อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบ ทุกปัญหาเรามีทางออก ไม่ต้องกลัวช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านนะครับรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับพบกับผมสัญชัย ขนานเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ทาง Nation Channel นะครับบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่เราจะพูดคุยกันนะครับแต่ว่าแหมก็ต้องบอกว่าช่างรู้คู่บ้านมาทั้งทีไม่มีคนเดียวแน่นอนน้อยมากที่จะมาคนเดียวนะครับวันนี้เราอยู่กันสองคนกับอาจารย์สำเริง ฤทธิ์พริ้งสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นไงเมื่อเช้าจั่วหัวไปเยอะไหมอาจารย์ทาง เอฟ เอ็มเก้าสิบจุดห้า
โอ้โห โอ้โหก้าวก็เยอะเลยเยอะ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 คนเดียวไปสายเยอะเลยเมื่อเช้า
ครับ ครับ ผมว่าอาจารย์ไม่จั่วเรื่องอะไรตอนนี้จั่วหนังสืออย่างเดียว
หนังสืออย่างเดียวครับหนังสือหนังสือเอาเยอะเลยนะฮะมีคนพิมพ์คือคือวิธีของผมง่ายแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
เหมือนสั่งอาหารนะคือท่านไม่ต้องไปเข้าเว็บเว็บไซต์หรอกนะ
ครับ
หนังสือบ้านโฟมพิมพ์หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ใส่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งหกแปดสองแปดหนึ่งสามห้า
อืม ครับ ครับ
ก็จะเป็นเล่มนี้
อ่าเห็นไหมให้จั่วก่อนอ่าช่วยกันทำมาหากิน
อ่าอันนี้ครับแต่แต่อันนี้หนาเยอะนะครับ อ่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาแต่แฝงด้วยโฆษณา
ครับ
อันนี้หนาหกร้อยยี่สิบสองหน้านะ
ครับ
ฉบับใหม่แล้วนะครับใครที่ได้ห้าร้อยกว่าหน้าไปเราแถมไปอีกแล้วนะส่งไปเป็นภาพผนวกแล้วก็มี
ครับ
ดี วี ดี หมื่นกว่ารูปหมื่นสองพันรูป
อืม
ไม่มีขายนะหลายคนบอกว่ามีขายท้องตลาดไหมไม่มีขายต้องเพราะว่าเราส่งไปถึงนู่นไกลมากนะปัตตานีเนี่ยนะยะลาอะไรพวกนี้นะแต่มีคนในมาเลเซียก็สั่งซื้อคนไทยในมาเลเซีย
ครับ อืม ครับ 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 อืมครับ
หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วศูนย์แปดหนึ่งหกแปดสองแปดหนึ่งสามห้า
ครับอ่ะ
ง่ายๆเลยครับ
อันนั้นคือหนังสือสำหรับเรื่องของ
ครับ
การก่อสร้างบ้านด้วยโฟมที่สนใจก็ติดต่อหรือว่าส่งรายละเอียดไปหาอาจารย์ได้นะครับแต่ว่ารายการเราจะอยู่ได้ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเพนนะครับสร้างโลกสวยด้วยสีจากสีนิปปอนเพนนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
พี ที ที นะครับปตทแท้งนะครับรวมทั้งเสือมอต้านะครับปูนก่อปูนฉาบงานก่องานฉาบสำเร็จรูปจากเสือมอต้าแล้วก็ ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องของระบบท่อนะครับต้องบอกว่าสำคัญมากนะครับเรื่องของของการใช้ท่อนี้นะครับถ้าต่อท่ออย่างถูกวิธีใช้ท่อดีมีคุณภาพนะครับปัญหาเรื่องของท่อแตกท่อรั่วก็จะน้อยลงนะครับนี่คือผู้สนับสนุนรายการช่างรู้คู่บ้านที่อยู่กับเราอันยาวไกลมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็อยู่กับเราในปีนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับช่องทาง เอส เอ็ม เอส นั้นท่านส่งไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ช่องทางที่ท่านส่งได้แน่นอนคือทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ท่านจะส่งคำถามกันเข้ามาพร้อมรูปภาพนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะครับนี่จะเป็น ไลน์ ไอ ดี ที่ท่านสามารถฝากคำถามหรือว่าส่งรูปภาพเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็เปิดสายสดกันนะครับที่จะพูดคุยได้ก็ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม ที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงบ้านนะครับที่จะ มีเรื่องราวจริงๆผมลืมอาจารย์
อืม
ลืมสนิทเลยเนี่ยพอพูดไปอ่ะ
ว่า
จริงๆมันจะมี ทางนิปปอนก็ฝาก วี ที อาร์ มาไว้อยู่เรื่องของการใช้สีปลอดกลิ่น
อืม อืม
ลืมสนิทเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้หลัง
อืม
ช่วงสอง
โอเดเลตหรือเปล่าฮะ
นะครับ ไม่ใช่อาจารย์เป็นตัวนิปปอนแอร์แคร์
สี่ อ๋อครับอืม
อันนี้เป็นโรงเรียนอาจารย์
อืม
เป็นโรงเรียนที่นำไป ใช้ในการ renovate
อืมอืมอืม
อาคารแล้วก็ห้องเรียนให้กับนักเรียนที่เป็นโรงเรียนอนุบาลที่จะมีการปรับปรุงแล้วก็ใช้ตัวสีนิปปอนแอร์แคร์ซึ่งเป็นตัวปลอดกลิ่นหลังจากเสร็จก็สามารถที่จะให้นักเรียนอยู่ได้เลย
อยู่ได้เลย เพราะว่าโรงพยาบาลอะไรนี้เขามีข้อกำหนดนะ
นะครับ ครับ ครับ
ห้ามใช้สีที่เป็นสูตรน้ำมันคือที่มีกลิ่นทั้งหลายห้ามใช้แล้วนะฮะ
ครับ อืม ครับ
การ renovate ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเนี่ยเดี๋ยวนี้ห้ามใช้สูตรน้ำมันแม้แต่ทาเหล็กก็ต้องใช้สูตรน้ำแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นจะมีกลิ่นกระทบกระเทือนถึงคนไข้ครับ
ครับ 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 ครับ
ในคอนโดก็ห้ามใช้นะครับนะห้ามใช้แล้ว
ครับ มีเรื่องราวที่อยากให้อาจารย์แชร์อาจารย์ในมุมของการก่อสร้างเนี่ย
ครับ อืม
การสร้างบ้านคนที่อยู่ภาคเหนือเนี่ยเวลาเขาสร้างบ้านเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยก็ยังมีใช้เสาที่เป็นเสาไม้
อืม
ทีนี้คำถามคือว่าถ้าบ้านเขาเป็นเสาไม้เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้โครงหลังคาที่เป็นโครงเหล็ก
อืม
หรือจะเป็นพวกโครงทัด
อืม
แล้วก็ใช้หลังคาหนักๆอย่างเช่นพวกโมเนียหรือใช้กระเบื้องหลังคาที่เป็นเซรามิกพวกนี้ได้ไหมอาจารย์
อืม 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 ได้ปกติเลยนะจะเห็นว่าบ้านทรงไทยเดี๋ยวนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะเสาไม้ก็จริงนะแล้วไม้นี่มีความดีด้วยนะคือหมายว่ายืดหยุ่นตัวได้ดีใช้โครงทัดก็ได้ใช้โครงเหล็กก็ได้คือเสาไม้เนี่ยได้ทุกเวอร์ชัน
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
อ่าคืออย่าคิดว่าต้องเป็นบ้านปูนแล้วถึงจะใช้โครงเหล็กไม่ใช่เสาไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้โครงไทยอ่าบ้านทรงไทยเนี่ยจะเป็นโครงหลังคาเหล็ก
ครับ ครับ
แล้วก็เสาไม้
แล้วถ้าเกิดเสาไม้เนี่ยพอตรงอาเสเนี่ยใช้เป็นคานคอนกรีตได้ไหมอาจารย์หรือว่าคานคอนตัวตรงนั้นควรควรจะเป็นเหล็ก
ส่วนใหญ่เขา จะเป็นเหล็กไงคือถ้าเป็นเสาไม้มักไม่ใช่เป็นคานคอนกรีตไงคือคานคอนกรีตเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยทำเพราะหนึ่งช้า
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองก็คือมีน้ำหนักมากนะ
ครับ
คือไม้หนึ่งคิวเนี่ยยังยังหนักประมาณพันกว่าแต่คอนกรีตหนึ่งคิวเนี่ยหนักถึงสองพันกว่า
ครับ ครับ
มันหนักมากนะและอย่างประโยชน์ไม่ค่อยมี
อืม ครับ
ยกเว้นนะครับอาคารท่านเป็นอาคารคอนกรีตแล้วคานรัดหัวเสาคอนกรีตแต่เดี๋ยวนี้อาคารคอนกรีตก็จะเป็นคานรัดหัวเสาเป็นเหล็กก็โดยซ้ำเพราะมันเร็วกว่า
ครับ ครับ
ประโยชน์คือตรึงไว้ให้มันอยู่ในกรอบเท่านั้นเองนะแต่ว่าที่เราใส่กันบึกๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเหมือนมันสะใจไง
ครับ อืม
อันนี้ประโยชน์ไม่ได้มีไม่ได้มีคือไม่ได้มีมากกว่าไอ้ตัวคานเหล็กนะหลายคนบอกว่าไอ้คานเหล็กแข็งแรงไม่จริง
ครับ ครับ
มันไม่ได้ทำให้แข็งแรงแต่มันทำให้ตรึงยึดหัวเสาให้เสามันอยู่เป็นกรอบเท่านั้นเองครับ
ครับ เพราะคือสามารถทำได้
โอ้ได้ได้เลยครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเสาที่เป็นไม้คานก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคอนกรีตคือใช้คานเหล็กดีกว่า
ครับ ไม่ต้องเป็นคอนกรีตใช้เหล็กดีกว่ารวดเร็วกว่าเผลอๆถ้าคลาสสิกนะควรเป็นไม้ถ้าเป็นเสาไม้ควรเป็นอเสไม้คานไม้อะไรไปนะอันนั้นคลาสสิกแต่สิ่งคลาสสิกเหล่านี้มันอยู่ใต้ฝ้าเพดานเนี่ยมองไม่เห็น
ครับ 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 ครับมองไม่เห็น
คือบ้านโบราณเนี่ยเขาโชว์เป็นเพราะว่าเขามองเห็นนะฮะเขามองเห็นทรงไทยมองเห็นจั่วมองเห็นคือมองเห็นแปร
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะไม่รู้ว่าคืออันไหนแปรไหนละ
ครับ
เป็นเพราะว่าเราปิดบังด้วยฝ้าเพดานนะเมื่อก่อนมีคือมีคือคัดมีค้ำยันมีตุ๊กตามีอะไรหมดเลยนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ้านปัจจุบันนั้นเราเห็นแหงนไปก็เห็นฝ้าเพดานละอันนั้นจะไม่เห็นครับ
ครับผม อ่า ตอนนี้เรามีสายมารออยู่อาจารย์จากคุณสุภกิจสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณสุภกิจครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พอดีเอ่อจะสอบถามนิดนึงครับพอดีบ้านผมเมื่อเพิ่งรับโอนเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วครับอาจารย์
ครับ ครับ
เอ่อตอนนี้เป็นเอ่อลักษณะบ้านเนี่ยใช้อิฐเป็นอิฐคิวคอนนะครับ
ครับ
ครับทีนี้เวลาเราเจาะแอร์หรือว่าต่อเติมบ้านเนี่ยครับอิฐอ่ามันแตกเป็นลายเส้นเลยครับอาจารย์แล้วก็แตกหลายเส้นมากเลย
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าผมต้องต้องทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์
อ่า หมายถึงว่าเวลาเจาะที่จะแขวนแอร์ตรงผนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่หรือว่าต่อเติมข้างบ้านอย่างเงี้ยอืมมันแตก
แล้วเวลาแตกคือแตก แตกเป็นเป็นลายเส้นบนผนัง
ใช่ครับอาจารย์แตกจากจากพื้นนะครับแตกขึ้นไปเป็นแนว
ครับ ครับ
สี่สิบห้า องศาครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันมีประมาณ สามสี่ รอยแล้วครับอาจารย์
ครับ
คือคืออย่างนี้
ครับ
ได้ใช้เวลาเจาะใช้พุกอิฐมวลเบาไหม แต่เวลาใช้ต้อง
อืมมันมันเป็นมันเป็นอิฐคิวคอนนะครับอาจารย์ครับเวลาเจาะก็ช่างเขาก็เจาะเข้าไปเลยอะครับ
ใช่ครับ คือคืออย่างนี้เวลาเจาะเนี่ยควรใช้พุกอิฐมวลเบาคือตามรูปเนี่ยนะฮะคือพุกอิฐมวลเบาเนี่ยมันจะเป็นเกลียวงี้คือมันจะได้ไม่มีปัญหาพอเจาะพอเจาะลงไปถ้าไม่ใช้พุกอิฐมวลเบามันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย มันจะแตกรอบๆรูเนี่ย แต่ถ้าแต่ถ้าใช้พุกอิฐมวลเบาอันนี้เรียกว่าพุกอิฐมวลเบานะคือพุกอิฐมวลเบานี่เป็นพุกที่มีเกลียวตลอด
ใช่ใช่ครับอาจารย์ครับ โอ้ครับ
อ่า คือจะรับน้ำหนักได้เท่าเท่ากับเจาะแอร์แขวนแอร์แขวนตู้ลอยได้สบายเป็นพุกเขียนเลยนะครับพุกอิฐมวลเบา
พุกอิฐมวลเบานะครับ
พุกอิฐมวลเบาจะมีคุณสมบัติคือมีเกลียวตลอดไม่ใช่พุกเหล็กธรรมดานะครับคือถ้าเราใช้พุกเบ่งเนี่ยเวลามันเบ่งมันก็จะแตกเป็นอย่างเงี้ยครับนะฮะอย่างเงี้ยอันนี้คือ
ครับอาจารย์ครับ
พุกเบ่ง อ่าคือ
อืม แล้วก็ตอนตอนนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วไม่ทราบผมต้องแก้ไขยังไงได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็คือใช้ e เขาเรียกว่า epoxy epoxy นะใส่เข้าไปแทนแล้วก็ใช้พุกอิฐมวลเบาขันเข้าไป รอยแตกร้าวเหล่านี้จะประสานถูกประสานด้วย
อีพ็อก
epoxy นะครับ อาจจะใช้วิธีง่ายๆสุดคือในท้องตลาดจะมี
ครับผม
epoxy หนึ่งชื่อเรียกว่ากำกรีด อันนี้อัดเข้าไปในรูเลย
มันมันชื่ออะไรนะครับอาจารย์ครับ
จี ยู กำกรีดนะฮะกำกรีดนะฮะกำกรีด
กำกรีด
กำกลีบ
ภาษาไทยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นกล่องเล็กๆไปหาซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือร้านโฮมมาร์ทหรือว่าร้านที่เป็น
อ่า
เอส ซี จี Home Solution นะครับ
คือ
อ๋อครับผมครับอาจารย์ครับ
คือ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 ตอนนี้เราเรามีแบบรูที่มันแตกอยู่แล้วนะใส่กำกรีดเข้าไปนะฮะ แล้วเอาพุกอิฐมวลเบาเนี่ยอัดเข้าไปเลยนะฮะมันก็จะสมานฉันท์มันก็จะสมานแผลกันได้ครับ
ครับ อืม ครับครับแล้วไอ้รอยรอยแตกที่เป็นแนวยาวนี่ครับอาจารย์ไม่ทราบเราต้อง
อ่า ครับ พุกนี่แหละครับกำกรีดอย่างเดียวเลยใช้กำกรีดอย่างเดียวเพราะมันจะสมานแผลได้
เราต้องซ้อมันออกนะ อ๋อ เหมือนเหมือนกับเราซ้อออกก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ฉาบใหม่นะครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ไม่ต้องฉาบใหม่เพราะว่าไอ้กำกรีดเนี่ยสมานไอ้ไอ้รูแตกๆอย่างนี้ได้ อ่าเพราะมันเป็นปูนคือทำเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเหมือนปูนนะ
อ๋อครับครับ อืมครับมันชื่อกำกลีบนะครับอาจารย์ครับ
อืม กำกรีดครับกำกรีดนะภาษา
ครับ
กำกลีบเป็นกล่องนะครับ
ไทยเลยมีกำกรีดเป็นกล่องๆแล้วเอาเอาสองส่วนนั้นมาผสมกันกวนๆมันจะเป็นสีปูนนะฮะเหนียวมาก อ่าครับ
อ๋อครับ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 ไม่อันตรายนะครับอาจารย์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าแตกเป็น
อ๋อไม่อันตราย ได้ครับนะผสมแล้วร้อนๆนิดๆครับ
อ๋อ อ๋อครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับนะครับอ่ะลองแก้ปัญหาดูนะครับไปรับอีกสายอาจารย์จากคุณธรสวัสดีครับคุณธรครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมถามได้เลยครับ
คือว่าไอ้ไอ้ที่ดาดฟ้าเนี่ย ไอ้ช่างเคยเอาเหมือนกาวยางมะตอยอะนะ
ครับ
มาทาให้เสร็จแล้วมันรั่วอีกแล้วเนี่ยแล้วเราจะแก้ยังไงฮะจะต้องขูดอันเก่าออกหรือว่าไอ้ที่ว่า
ครับ
ยู วี อะไรเนี่ยทาทับไปได้ไหมหรือว่าเอากาวสีดำๆเนี่ยทากลับไปอย่างเก่า
คือแนะนำว่ายางมะตอยควรเอาออกคือยางมะตอยเวลามันโดนมันมันอยู่บนคอนกรีตแล้วเวลามันจะละลายนะฮะต้องต้องใช้ประเภทเขาเรียกภาษาไทยเรียกว่าอะคริลิกหลังคาตามรูปนี้นะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
ภาษาช่างเรียกว่า roof seal
ค่ะ
อะคริลิกหลังคานะฮะ
มันเขาจะทาเฉพาะตามเส้นรอยร้าวนะคะ
อ่าคือทาทำเต้นราวก็ได้หรือว่าจะทาทั้งผืนก็ได้แต่ยางมะตอยควรไม่ควรนะครับยางมะตอยนั้นเวลาอยู่บนคอนกรีตแล้วเวลาร้อนแล้วจะเหลวเป๊ะเลยนะ นะ
เหรอฮะนี่นี่มันไม่เหลวมากนี่ฮะ
แต่ว่าในสุดมันจะเหลวฮะเวลาเราอาจจะ
เวลาจะเจอแดด
มันจะเจอแสงแดดมันจะเหลวมากมันก็จะซึมเข้าไปในข้างล่างเนี่ยแหละในที่สุดก็จะเป็นตัวที่ทำให้รั่วมากขึ้น
ครับ
โอ้แล้วนี่เราแก้ยังไงฮะ
ต้อง ต้องใช้รูปซีลคือขูดมันออกซะเอาออกให้หมดเลยนะฮะ
เพราะว่ามันมันต้องเป็นปีแล้วมั้ง
ได้ครับคือคือเอาออกเท่าที่ออกได้แล้วกันเพราะว่ามันคงแทรกซึมไปอยู่ในรอยแตกร้าวบ้างแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ครั้งต่อไปไม่ควรจะควรใช้ประเภทนี้ครับรูปซีลภาษาภาษาไทยเรียกอะคริลิกหลังคา
ฟูดฟูดซีลอะไรเนี่ยเหรอฮะ
อ่าที่ที่เขียนข้างบนนั้นเป็นเป็นภาษาอังกฤษคือ roof seal นะฮะ
อ่าฮะทาทับไปเหรอฮะ
อ่าแปลเป็นไทยว่าแปลเป็นไทยว่าอะคริลิกหลังคา
ต้อง
อะคริลิก
ต้องเอาของเก่าออกก่อนนะครับก่อนที่จะทาลงไปเนี่ยควรจะเอาของเก่าที่เป็นตัวดำๆเนี่ย
อืม
โอ้
ทำความสะอาดก่อน
แล้วมันซึมเข้าไปข้างในแล้วทำไงฮะ
อ๋อไอ้ส่วนที่ซึมไปในร่องไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนที่มันยังเหลือหรือว่าที่มันยังเกาะอยู่ตรงผิวหน้าเนี่ยอันนี้ควรจะทำความสะอาดออกก่อนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ไม่เป็นไร
เหรอฮะ
นะครับแล้วถึงจะใช้พวกตัว Roof Seal ทีนี้การใช้ Roof Seal ถ้าเกิดจะให้ยึดเกาะได้แน่นขึ้นเนี่ยเราควรทำความสะอาดพื้นผิวแล้วทาตัวสีรองพื้นปูนเก่าลงไปหนึ่งเที่ยวเพื่อเป็นการปรับพวกฝุ่นนะครับและหลังจากนั้นใช้ตัว Roof Seal ทาลงไปเนี่ยมันจะช่วยในการประสานและการยึดเกาะของตัว Roof Seal กับพื้นผิวดาดฟ้าได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
อะคริลิก
โอเค
เรียกว่าอะคริลิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นสี
ครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับสำคัญคือเรื่องของการเตรียมพื้นผิวนะครับแล้วก็การที่เอาของเก่าออกบางทีเราแก้ไม่หายเพราะว่าของเก่ามันจะหลุดล่อนแล้วเราไปทาของใหม่ทับของเก่านะครับเดี๋ยวมันจะหลุดมาทั้งของใหม่และของเก่าพร้อมกันนั่นคือปัญหาที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าเราทำไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกวิธีนะครับไปรับสายต่อไปอาจารย์จากคุณนันทนาสวัสดีครับคุณนันทนาครับ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คือที่บ้านเสาที่บ้านนะคะมันมันเหมือนระเบิดนะคะ
ครับ
มันเป็นอยู่ต้นหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะจะซ่อมยังไงไม่ไม่รู้จะให้ใครที่ไหนซ่อมได้นะคะ
ครับ
อืมคือคือเป็นไปเอ่อเยอะไหมจากพื้นขึ้นไปสูงสักหนึ่งเมตรไหมฮะ
เอ่อ โดยเกือบเกือบมาค่ะน่าจะไล่ขึ้นมาจากพื้นน่าจะ
อืม
น้อยกว่าหนึ่งเมตรหน่อยอะค่ะ
อ่าประประประมาณสักตีประมาณสักเจ็ดแปดสิบเซนแล้วกันนะฮะประมาณนี้คือเขาเรียกว่าเสาระเบิดมองเห็นเหล็กดีไหมฮะเห็นเหล็กไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่เห็นนะเพราะว่ามันปูนมันมันแตกออกมาค่ะระเบิดออกมาแต่ว่ามันยังไม่ร่วงหลุดออกมานะคะ
ครับ อ่า ครับ คือคือถ้า เอ่อถ้าเป็นอย่างนี้นะประมาณเจ็ดแปดสิบเซนเนี่ยลองสกัดออกให้ปูนถ้าคือถ้าแงะปูนออกมาจะเห็นว่าเหล็กข้างในเนี่ยเป็นสนิมแล้วแหละนะก็คือสกัดเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ไม่ควรใช้คอนกรีตเทแล้วนะควรใช้ปูนซ่อมโครงสร้าง
ค่ะ
อ่าคือปูนชนิดนี้จะมีใยไฟเบอร์อยู่นะฮะปูนซ่อมโครงสร้างท้องตลาดมีขายอยู่แล้วเอามาผสมกัน
ปูนซ่อมคง ค่ะ
อ่าปะปะ
ผสมแล้วแล้วก็
ปะปะ ภาษาช่างเรียกว่า repair mortar นะครับ
ค่ะ
นะอันเนี้ยอันเนี้ย
แล้วคนนี้เราจะให้ช่างที่ไหนทำได้อะคะคือฉันเป็นผู้หญิงไม่รู้
ช่างที่ไหน ช่างใกล้บ้านทำได้ช่างมีค้อนมีเหล็กสกัดก็ทำได้แต่เพียงแต่ว่าอย่าใช้ปูนซ่อม
ค่ะ
แนะนำให้ใช้ปูน
อย่าใช้ปูนผสมทราย
อย่าใช้ปูนผสมทราย
ครับ
ใช้ปูนซ่อมโครงสร้าง
ครับ
ปูนซ่อมโครงสร้างนะคะ
มีขายเป็นสำเร็จอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
คราวนี้เคยเคยเรียกช่างเข้ามานะคะเขาบอกเขาไม่กล้าทำก็กลัวเดี๋ยวบ้านพังลงมาแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อช่างที่ไหนค่ะ
อืม อืม ก็หาช่าง
กรุณาแนะนำสักนิดได้ไหมคะให้เบอร์โทร
อืม
ให้ช่างมาทำได้ไหมคะ
อืม อืมคือคือผมว่าเอาช่างใกล้บ้านดีที่สุดนะหมายถึงว่าคือช่างช่างก็คือค้ำยันค้ำยันน่ะง่าย
อืมไม่
เพียงแต่ว่าไปใช้
คือไม่ ตัวเองไม่รู้จักช่างอะไรที่ไหนยังไงเลยอะค่ะ
<chuckles> ครับ อืม
เคยถามไปที่เขามาก่อสร้างคนแถวเนี้ยเขาก็ไม่ทำมาเขาบอกเขา
ครับ
อืม
ไม่ทำแล้วก็ไม่ไม่รู้จะติดต่อยังไงอะ
อืม
ถาม
ค่ะ
อืม
คนที่หนึ่งไม่ได้ต้องถามคนที่สอง
อ่าถามไปถามต่อไปเรื่อยๆมันต้องมีคนทำอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ได้ยุ่งยาก
อ่าถามคน ครับ ครับ
ลองถามต่อไปฮะถามต่อไปเอาใกล้บ้านดีที่สุดนะถ้าเอาคนอื่นมาจะแพงเลยล่ะ
อืม ครับคือคือนอกจากเอาคนอื่นมาเมื่อวานผมเพิ่งมีโอกาสคุยบางทีพอแนะนำไปแล้วบางทีช่างไม่รับสายติดต่อไม่ได้ปั๊บเนี่ยนะครับมันมันกลายเป็นเรื่องที่ที่ยาวกว่าที่ที่เราแนะนำเพราะเนี่ยเพื่อที่ให้สะดวกที่สุดคือลองดูช่างที่อยู่ใกล้บ้านอย่างน้อยๆถ้าเกิดเขาไม่มาหรือมาไม่ทันเนี่ยเรายังรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม
ยังเดินไปตามหรือไปคุยได้นะครับลองดูครับเพราะอันนี้อาจจะทำงานไม่ยากมากมากนักนะครับ ครับผมได้ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมขอบคุณครับนะครับอ่ะอาจารย์ขัดจังหวะนิดนึง
อืม
มีท่านที่ส่งไลน์มาถามว่าอยากได้หนังสือของอาจารย์จะติดต่อทางไหนหนังสือเล่มนี้อ่ะบอกอีกสักนิดนึงอาจารย์
โอ้ครับ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ฮะพิมพ์ส่งข้อความมาที่ศูนย์แปดหนึ่งหกแปดสองแปดหนึ่งสามห้าโดยกดข้อความหนึ่งสองสามสี่มา
ครับ ครับ ครับ
พอเครื่องปรากฏไปเดี๋ยวจะมีข้อความตอบกลับไปครับ
คือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ศูนย์
ใช่ครับ
แปด หนึ่ง หกแปด
ใช่
สอง แปด หนึ่ง สาม ห้า
ใช่
แล้วก็พิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่มาอาจารย์จะรู้ว่าต้องการหนังสืออาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดกลับไปให้
หนึ่งสองสามสี่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ว่าชำระเงินยังไงนะครับนั่นก็เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อเรื่องหนังสืออาจารย์ได้
ใช่ครับ ง่ายๆง่ายๆ
นะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ฝากคำถามทางไลน์ฝากเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเราจะมาตอบกันทางไลน์นะครับแต่ตอนนี้เราไปรับสายคุณธนาวิทย์กันก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เออคือหลังคาบ้านเนี่ยนะคะมันมันมันหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้ เราจะไม่พร้อมที่จะทำจะรื้อเปลี่ยนนะนะคะเราจะทำไงกับหลังคาที่ร้าวนี้คะ
ครับ หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องอะไรครับ
มันรั่ว
ลอนลอนค่ะ
อ๋อกระเบื้องลอนครับ
ค่ะ แล้วจะทำไงดีคะ
คือคือมันรั่วเลยไงฮะที่ว่านี้
มันไม่ที่เลือดถ้ารั่วมันก็เป็นเป็นแบบจุดใช่ไหมคะนี่มันเป็นร้าวอะค่ะมันเห็นแล้วว่าเป็นร้าว
ครับ
อ๋อคือคือถ้าร้าวอย่างนี้ง่ายแล้วคือถ้าร้าวเนี่ยพยายามใช้คือรูปซีลเหมือนกัน
อืม รุดเดี๋ยวนะคะ
รูรูปซีลนะฮะ
รุรุ
คือภาษาไทยเรียกว่าอะคริลิกหลังคาแหละ
คือ
นะฮะง่ายๆเลยนะคือทาเข้าไปถ้ามัน
อะคริลิก
ครับ
ร้าวนะร้าวตามแผ่นนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยคือ อะคริลิกชนิดนี้ทนแสง ยู วี แล้วก็สามสมานแผลได้ดีไม่ต้องไปทำอะไรแล้วมีน้ำหนักไม่มากขึ้นไปทำ
อ่ะ อ๋อ ขึ้นไปทำเนี่ยแบบว่าทาให้มันเป็น
ใช่ครับนะทาทาเฉพาะทาเฉพาะที่มันร้าวสมมติ
เป็น เฉพาะที่นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
สมสมมติมันร้าวแค่นี้ก็ทามันแค่นี้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะเออแล้วเอ่อทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องท่อ
ครับ
ครับ
น้ำมันตัน ใช้เอ่อ อะไรนะโซดาไฟก็แล้วเป็นโลโลเลยนะคะ
ครับ
อืม
ใช้อะไรก็แล้วหลายอย่างเป็นร้อยๆที่ช่างเขาบอกอันนี้ดีอันนี้ดีเราก็ซื้อมาใส่มันไม่มันไม่ไม่หายตันค่ะ
ครับ
อืมคือการใช้โซดาไฟเป็นโลนี่คือทำให้ตันเลยนะครับโซดาไฟเป็นโลเนี่ยก่อเข้าไปยิ่งตันมากขึ้นนะฮะ
ฮัลโหล เอาเหรอฮะ
เนื่องจากว่าท่อชนิดนี้อันนี้เป็นท่อ พี วี ซี แน่นอนนะฮะ
อืม
ก็คือการใช้โซดาไฟแล้วกรอกๆไปนะมันมี ทำให้ท่อเนี่ยตันอยู่ตรงกลางอะเยอะมากลองเปลี่ยนวิธีเป็นใช้งูเหล็กแต่แต่ผมเชื่อว่าถ้าใช้โซดาไฟเป็นโลตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ต้องระเบิดท่ออย่างเดียวแล้วเพราะโซดาไฟเป็นโลนั้นจะไปขังทำให้ท่อตัน
อ๋อ
นานหรือยังฮะใช้โซดาไฟเป็น
ก็นานแล้วล่ะค่ะเพราะ
นานมา
แล้วตอนนี้ไม่ได้ใช้เลยไอ้ท่อนี้
คือ คือใช้ถ้าไม่ตัดต่อใหม่ หรือว่าเดินท่อใหม่แล้วเดินลอยเนี่ยจะดีกว่าการใช้งูเหล็กการใช้ลูกยางอันนั้นจะดีกว่าโซดาไฟไม่ควรใช้นะจะส่งผลต่อถังบำบัดด้วยนะฮะจะให้เต็มเร็วครับนะ
อ๋อเหรอฮะโอ้ตาย
คือนั่นเป็นวิธีที่แบบเขาใช้กับท่อเหล็กหล่อคือตึกเก่าๆตึกราชการเขาใช้ท่อเหล็กหล่ออันนั้นใช้โซดาไฟ
ฮะ
แต่ของเราตอนนี้เป็นท่อ พี วี ซี
ฮะฮะฮะน่าจะต้องใช่อย่างนั้นแหละ
อ่าส่วนใหญ่คือไม่ควรใช้โซดาไฟนะฮะจะส่งผลหลายอย่างทำให้ท่อไอ้ที่กรอกไปเป็นกิโลนั้นมันจะไปกองอยู่ตามข้อต่อ
ค่ะ อ๋อ
อ่านั้นคือในที่สุดท่ออันนี้จะใช้ไม่ได้ครับ
ฮะ ฮะก็ต้องระเบิด
ลองใช้แต่ครับในที่สุดลองลองดูที่ครับใช้น้ำน้ำร้อนราดเข้าไปแรงๆแล้วก็ใช้
ทุกอย่างเลยค่ะเอาน้ำร้อนแบบเป็นหม้อๆเลยกรอก
ครับ นะฮะ อืม
ครับ
ลงไปก็ไม่หาย
ครับ ตอนนี้ทำยังไงฮะท่อตันแล้วทำไงเปลี่ยน
ก็เลยไม่ได้ใช้อะไรค่ะตอนทีนี้เวลาจะล้างจานใช่ไหมคะก็ใช้กะละมังรองแล้วก็ยกออกไปเทกะละมังรองแล้วยกไปเทเงี้ย
มาไม่ใช่ อือฮึ อืม ครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวท่อใหม่อันเดิมอย่าไปใช้มันแสดงว่ามันตันถึงที่ละ
ฮะ
ตันแบบสุดๆเดินใหม่เลยครับเดินหน่อยแล้วเดินลอย
ไม่ใช่ค่ะไอ้ท่อเนี้ย
อือฮึ
ช่างเนี่ยเขาทำเอาไว้ต่อมาจากห้องน้ำด้วย
อือฮึ
ระหว่างห้องน้ำกับไอ้ อ่างล้างจานเราก็ลงท่อเดียวกัน
อืม
ครับ
เนี่ยค่ะ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยหมายถึงว่าทั้งห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเป็นเดินใหม่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ห้องน้ำยังใช้อยู่ไหมฮะ
ห้องน้ำก็เลยงดใช้ไปเลยค่ะ
อ่ามันทำมันทำให้ไม่มาเสียโอกาสเนี่ยฮะมีห้องน้ำแต่ว่าไปตันเพราะ
ฮ่าฮ่า ก็กลายเออใช่ค่ะ
เปลี่ยนท่อใหม่
เปลี่ยนท่อใหม่ได้
คืออันใหม่อันใหม่ทิ้งไปเลยแล้วเดินลอยนะอันเก่าอันใหม่เนี่ยเดินลอยอันเก่าถือว่าทิ้งไปเลย
ค่ะค่ะ
ฝังผนังไป
มัน อ่าถ้าลอยมันก็เกะกะบ้านทีครั้งเนี้ย
ความจริงเกาะผนังไงฮะบ้านเราคงไม่ได้เดินในผมว่าเชื่อท่อเนี่ยไม่ใหญ่มากนักอย่างมากเอาตีสักสองนิ้วนะ
ค่ะค่ะ
มันไม่เกะกะขนาดที่ขวางหูขวางตา
ครับ
เราเราเพียงแต่ว่าใช้ท่อสีขาวก็ได้ถ้าอยากจะได้สีกลมกลืนดี
ค่ะค่ะ
ครับ
กว่าครับ
ค่ะแล้วก็สมมุติสมมุติกับถ้าเราจะระเบิดท่อนี่มันใช้เงินเยอะไหมคะ
ดี เออความจริงก็สกัดผนังไปตามแนวนั้นแล้วเปลี่ยนท่อก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าการเสียอย่างนั้นเสียค่าใช้จ่ายเยอะเลยนะครับแต่
ครับ
น่า
การเดินท่อลอยเนี่ยเป็นการซื้อท่อเท่าเดิม
ครับ
เกาะไปข้างผนัง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ใครจะว่าไม่สวยแต่มันเท่นะฮะเพราะว่ามันจะลอยอยู่ดูแลก็ง่ายอะไรก็ง่ายครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วก็ได้โปรดนะครับว่าเบอร์ สอง เบอร์ที่เราบอกไปคือ
ครับ
ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ และเบอร์ของอาจารย์นั้นส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ อย่าอย่าโทร เพราะตอนนี้ท่านกระหน่ำโทรกันน่าดูเลยนะครับ
โอ้โหนะโทรมาเต้
ท่านกระหน่ำโทรทั้งสองเบอร์เลยนะครับต้องบอกว่า
ใช่ครับโทรมาอื้อเลยฮะ
มันไม่สามารถที่จะรับสายได้คือตอนนี้เราจัดรายการสด แล้วก็ฝากคำถามทางไลน์ได้ หรือโทรเข้ามาสายสด ท่านไม่ต้องกระหน่ำโทรทั้งสองเบอร์ตอนนี้สั่นกันทั้งสองเครื่องเลยนะครับที่ท่านนะ
สั้นเลย
มีถามอย่างนี้อาจารย์นะครับ อยากทำฝ้าเพดานเองอาจารย์ชั้นสองโดยมีโครงอยู่แล้วแล้วก็มีขั้นตอนอุปกรณ์อะไรบ้างเป็นทาวน์เฮาส์
อ๋อความจริงซื้อแผ่นยิปซัมมาแล้วก็สกรูไงมันง่ายอยู่แล้วถ้าจะทำเองนะฮะใช้แผ่นยิปซัม
สิบหก ครับ ครับ
เมตรยี่สิบสองเมตรสี่สิบเนี่ยขันสกรูได้ถ้ามีโครงอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ง่ายเลยนะครับเพราะทำได้แล้วติดทีละแผ่นแต่ต้องใช้คนสองคนนะเพราะว่าแผ่นใหญ่นะครับ
ครับ ครับนะครับแล้วก็ท่านถามว่าจะติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ไหนก็เข้าไปได้นะครับเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก่ ดอท เน็ต ครับ จี โอ โอ จี เอ ไอ ดอท เน็ต ก็จะมีติดตามรายการย้อนหลังช่างรู้คู่บ้านรู้รอบบ้านหรือรายการที่เราทำอยู่ในหลายช่องทางนะครับสามารถเข้าไปดูมันจะมีอยู่ประเด็นเป็นคอลัมน์หนึ่งคือคอลัมน์ติดตามรายการย้อนหลังนะครับอันนี้ก็ที่ถามมานะครับส่วนหนังสือบ้านโฟมของอาจารย์ก็บอกไปแล้ว
ครับ
นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง แปด หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็พิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่อย่าโทรนะครับเพราะท่านโทรมาก็ไม่ได้ต้องส่งเอส
ไม่ได้
เอ็ม เอส อย่างเดียวนะครับหรือว่าทางไลน์ก็ก็ฝากคำถามทางไลน์นะครับแต่ยังไม่ต้องโทรมาก่อนนะครับเพราะว่าท่านโทรมาเรารับไม่ได้นะครับ อีกคำถามอาจารย์ทางไลน์สักนิดนึงนะครับตอนนี้ไปรับสายอาจจะไม่ทันในช่วงนี้แล้วก็ตอบคำถามทาง
อืม
เอส เอ็ม เอส กันก่อนสีไม้โดนแดดจนซีด เอ
อืม่
อจะให้สีกลับมายังไงดีอยากได้สีกลับมายังไงดีครับ
คือจริงๆต้องใช้ decking stain นะคือคือสีย้อมไม้เนี่ย decking stain ปัจจุบันนี้เป็นสีทนแสง
ครับ
ยู วี อยู่แล้วครับก็คือทาทับไปใหม่เมื่อประมาณสัก
ครับ
สี่ห้า ปีมันก็จะจะซีดลงไปตามเนื่องจากไม้นั้นดูดสีด้วยไงแต่ต้องใช้
ครับ
decking stain นะครับถ้าใช้สีธรรมดามันจะจางเร็วครับ
ครับ ครับ อีกสักคำถามอาจารย์ผนังบ้านทาสีใหม่หลายครั้งแล้วยังพองอยู่เรื่อยสาเหตุมาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมจะแก้ไขยังไงดีครับ
คือใช้สีที่ทนความชื้นได้มากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โดยทั่วไปสีโดยทั่วไปจะทนความชื้นได้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะพยายามใช้มันตั้งเท่าไหร่
ครับ
สามสิบ สี่สิบ เดี๋ยวนี้มีละครับ
ครับอ่าอีกคำถามอาจารย์อิฐมวลเบากับอิฐบล็อกประโยชน์ต่างกันอย่างไรทำไมช่างแถวบ้านนิยมใช้อิฐบล็อกก่อผนังครับ
เพราะอิฐบล็อกก่อผนังนั้นเป็นผนังที่ราคาถูกสุดนะอิฐมวลเบาเป็นผนังที่มีราคาแพงสุดละ
ครับ
ลองมาก็อิฐมอญแล้วลองไปก็อิฐบล็อกครับนะ
ครับ อยากทราบราคาบ้านช่วงนี้อาจารย์
ตารางเมตรละหมื่นหกพันบาท
อ่าต่อตารางเมตร
อืมตารางต่อตารางเมตรครับเอาหมื่นหกคูณ
ครับ อันนี้คือสร้างบ้านถ้าบ้านจัดสรรก็ขึ้นอยู่กับทำเลและที่ดิน
ครับ อ่าใช่ขึ้นอยู่ทำเลและที่ดินครับ
ครับ อืมอีกสักคำถามอาจารย์
ครับ
รูปซิลมีสีตามสีกระเบื้องหรือเปล่าครับ
มีขาวกับเทาส่วนใหญ่นะยกเว้นมีบางยี่ห้อมีสีเขียวสีแดง
อืม ครับ
บางยี่ห้อนี้มีสีเหมือนกระเบื้องเลยเขียวแดงขาวเทามีครับแต่โดยทั่วไปหลักๆครับ
ครับ ถ้า ถ้าอยากได้หลากหลายสีเนี่ยน่าจะเป็นของเอ่อ ดรฟิสิกส์
ใช่ครับ
อ่านั่นจะมีหลากหลายสี
ดรฟิกซิตอาจจะมีมีมีหลากหลายสีครับ
นะครับแต่ว่าสีจะไม่เยอะมากเนื่องจากว่าพอไปแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้เราตอบคำถามจากไลน์กันบางส่วนเพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามรายการสามารถฝากคำถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือจะทางแฟนเพจและอย่าลืมนะครับกดไลค์แฟนเพจที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่รู้นะครับกดไลค์กันทางแฟนเพจให้กับเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากคำถามทางไลน์กันเข้ามาได้แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ สนับสนุนโดย ผู้นำระบบสัญญาณกันขโมยแบบไร้สายแม็กเวลโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ จระเข้เฟล็กชิลซีเมนต์ทากันซึมทุกจุดของบ้าน สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูงมาพร้อมด้วยสี่คุณสมบัติของสีรักโลกทนทานนานนับสิบปี บริษัท พี ที ที แท้งเทอร์มินอล จำกัด เสือมอต้าปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปสำหรับอิฐมอญอิฐมวลเบาใช้เสือมอต้า
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน เจ สิบเอ็ด และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หรือ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคาไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝน กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ แพทเท็กซ์กาวพลังตะปู พี แอล ห้าสิบ ที่ช่างมืออาชีพต่างให้การยอมรับ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ต่อพื้นที่หน้าสัมผัสเพียง หนึ่ง ตารางเมตรเท่านั้น แพทเท็กซ์กาวพลังตะปู พี แอล หกสิบ เหมาะสำหรับงานภายในและภายนอก ติดวัสดุผิวมันทุกประเภท แห้งเร็ว แรงยึดติดสูง ไร้รอยตอกตะปู แพทเท็กซ์กาวพลังตะปูมิเรอร์ ติดกระจกเงา กาวแห้งแล้วไม่แห้งกรอบยังมีความยืดหยุ่น ติดแน่น ติดทน
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นมานะคะ ก็อืมนะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปเสือมอต้าใช้ง่ายประหยัดเวลาผสมน้ำใช้ได้เลย ปูนก่อปูนฉาบทั่วไปแรงยึดเกาะสูงทนทานแข็งแกร่งฉาบลื่นเบาแรงใช้สำหรับก่อผนังอิฐมอญอิฐบล็อกเท่านั้น ปูนก่อปูนฉาบอิฐมวลเบามีสารอุ้มน้ำสูงยึดเกาะมากเนื้อปูนเหนียวฉาบลื่นแห้งช้าใช้สำหรับก่อฉาบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะหาซื้อได้ตามร้านซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทและร้านวัสดุก่อสร้างทุกสาขาใกล้บ้านคุณปูนสำเร็จรูปต้องเสือมอต้าผสมน้ำใช้ได้เลย
คุณ ระเบียงบ้านน้ำซึม คุณ ดาดฟ้าน้ำก็ซึม คุณ
จระเข้เฟล็กชิลนี่เอง หยุดน้ำซึม ทารอยรั่วได้ทั่วบ้าน หนึ่งเดียวกันซึมทุกจุด ควรมีไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน สินค้ามาตรฐานอเมริกาจากครอบครัวจระเข้